การใช้ Nrf ทู และ Nrf วัน ในผู้ป่วยอัลไซเมอร์ แล้วเกิดความรู้สึกกังวลว่ามันจะยิ่งไปซ้ำเติมโรคนี้หรือเปล่าทำให้หลับยาวขึ้น ซึ่งคนถามเนี่ยกลัวว่าพอไปใช้ปกติก็อัลไซเมอร์เนี่ยร่างกายเพลียอยากจะพักผ่อนอยากจะนอนอยู่แล้ว พอไป activate ก็ยิ่งทำให้นอนหลับยาวกันเข้าไปอีก กลัวว่าจะไปกระตุ้นโรค เนตตอบคำถามแบบนี้นะคะ เดิมเนี่ยอัลไซเมอร์เนาะเกิดจากกลไกของการสูญเสียระบบการหลับการตื่น เนื่องจากเซลล์สมองเนี่ยเขาเสื่อมเขาถูกทำลายจากอนุมูลอิสระเนาะเขาถูกทำลายแล้วเขาไม่สามารถกำจัดอนุมูลอิสระได้ ก็จึงกลายเป็นเหมือนกับขยะในสมองหรือว่าสนิมหรือว่า oxidative stress ซึ่งตัว oxidative stress เนี่ยมันเป็นตัวการที่ทำให้ระบบสมดุลในการหลับการตื่น ที่มันควรจะเป็นวงจรนาฬิกาชีวิตที่ตรงไปตรงมามันเกิดการเสียหายอะค่ะ ประการที่หนึ่งนะ ประการที่สอง คนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเกิดจากสภาวะของการหมดพลังงาน เขาเรียกว่าพลังงานมันลดลงเนาะ มันก็ไม่มีเรี่ยวแรงไม่กระปรี้ไม่กระเป๋าไม่มีไม่มีพลังอะนะคะ ทีเนี้ยเวลาที่เกิดหมดแรงหมดพลังเซลล์เสื่อมลดลงเนาะ ร่างกายก็จะต้อง คือมันไม่มีแรงมันก็ต้องนอนใช่ไหมคะ อ่า ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าท่านเนี้ยไม่ได้เป็นการใช้ยา ไม่ได้มีการดื้อยาหรืออะไรก็ตาม หรือไม่ได้ใช้ยาเลยแล้วนอนหลับ อันนี้เกิดจากร่างกาย กับอีกแบบนึง ตอนนี้หันมาใช้ตัว Activate Gene นี่จะอธิบายกลไกของตัว Nrf ทู Nrf วัน ให้ฟังก่อนนะคะ Nrf ทู เนี่ยเป็นเทคโนโลยีในการที่จะไปกระตุ้นเปิดการทำงานของยีนกลุ่ม Detox ค่ะ ซึ่งยีนกลุ่ม Detox เนี่ย Detox ทุกระบบในร่างกายไม่ได้แต่เฉพาะตับไตไส้ปอด แต่ยังหมายถึงสมอง ซึ่งสมองโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะจะมีภาวะที่เขาเรียกว่าขยะที่อยู่ในสมอง ซึ่งคำว่าขยะเนี่ยมันก็คือ oxidative stress หรืออนุมูลอิสระที่ร่างกายกำจัดไม่ได้ เนื่องจากระบบ detox มันสูญเสีย ระบบมันล่ม ระบบนี้มันล่มเนาะ นอกจากกำจัดไม่ได้ระบบ detox ล่มแล้ว พลังงานก็ยังลดลงด้วยค่ะ ทีนี้เวลาเรา activate ยีนด้วยการใช้เทคโนโลยี Nrf ทู เนี่ยเขาจะช่วยเปิดการทำงานของยีนกลุ่ม detox มันก็จึงมีการทำให้ค่อยๆเอาขยะออกไปนะ นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ตัว Nrf วัน จะช่วยในเรื่องของการให้พลังงานกับเซลล์ค่ะ ซึ่งพอให้พลังงานกับเซลล์ เซลล์ก็จะมีพลังงานเพิ่มขึ้น แต่ทีเนี้ยในผู้ที่ใช้แล้วมีการยังคงหลับยาวเนาะ แล้วกังวลว่า เอ๊ะ ตัวเทคโนโลยีจะไปทำให้หลับยาว ไม่ต้องกังวลนะคะ เหตุผลก็คือทำไมจึงหลับยาว การหลับยาวถ้าเป็นการหลับแบบพอดีพอดี ก็คือให้มีการพักผ่อนเนาะ แต่ถ้ามากเกินไปนั่นแปลว่าพิษและขยะมันคงยังอยู่เยอะเนาะ ร่างกายยังคงขาดพลังงาน แนะนำให้ทานตัว Activate Gene เพิ่มนะคะ การที่เราเราทานตัว Nrf ทู Nrf วัน เขาจะไม่ได้ไปทำให้โรคกำเริบ เพียงแต่เขาจะไปกระตุ้นให้เกิดกลไก เอาขยะออกเนาะแล้วก็กลไกในการเพิ่มพลังงานให้กับสมองให้กับพลังงานกับเซลล์วันนี้เนไม่แน่ใจว่าท่านที่ถามเนี่ยใช้ตัวเทคโนโลยีปริมาณเท่าไหร่จริงๆแล้วสามารถใช้เพิ่มได้ตามสภาวะความเสียสมดุลนะคะ อย่างท่านที่เคยใช้อย่างละสอง สองก็เพิ่มเป็นอย่างละสี่หรือเพิ่มเป็น เป็นหกซึ่งการเพิ่มเป็นหกหมายความว่ามื้อละอย่างละสอง สามมื้อหรือจะเป็นมื้อละสี่ สองมื้อหรือสามมื้อได้เลยซึ่งการใช้ปริมาณที่เยอะไม่ได้เกิดอันตรายอะไรนะคะ เพราะเป็นสารสกัดเนาะเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติซึ่งถ้าเกิดว่าเราหาจากธรรมชาติเราก็ไปหาขมิ้นชันพริกไทยดำชาเขียวเม็ดลิ้นจี่สารสกัดจากเอ่อมันมันมีหลายอย่างอยู่ในนั้นบางอย่างเนี่ยอาจจะจำไม่ได้เราหาจากธรรมชาติมากินได้แต่ทีเนี้ย เอ่อเทียบเคียงการหาจากธรรมชาติกับการที่มาอยู่ในแคปซูลมันต่างกันตรงที่ว่าเขามีงานวิจัยแล้วเขามีการ เขาเรียกว่าออกแบบในการใส่ส่วนผสมที่มันมีความแตกต่างเนาะทำให้มันออกฤทธิ์ในการไปกระตุ้นโปรตีน Nrf ทู และออกฤทธิ์ในการไปให้พลังงานในระดับยีนที่ทำให้ไมโตคอนเดรียเนี่ยถูกปลุกถูกฟื้นขึ้นมาได้ซึ่งในคนปกติเนี่ยแม้ไม่ได้กิน Nrf วัน Nrf ทู ก็ฟื้นได้ด้วยการไปวิ่งไปออกกำลังกายเนาะแต่ในคนที่บกพร่องเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ไม่ได้แต่เทคโนโลยีเนี่ยช่วยให้เกิดการ ถูกปลุกและลุกขึ้นมาได้เพียงแต่มันจะต้องทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องและในปริมาณที่สมดุลและ balance กับสภาวะของความพร่องหรือความเสื่อมนะคะสรุปนะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่าทานไปแล้วจะทำให้โรคกำเริบขึ้นโรคไม่กำเริบขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าทานไปแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขายังพักผ่อนอยู่ให้เขาพักไปและร่วมกับเพิ่มการทานเข้าไปอีกกับนอกจากเพิ่มการทานแล้วควรจะเปลี่ยนอาหารด้วยนะคะเนี่ยอยากให้ทำร่วมกับการปรับโภชนาการบำบัดด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารประเภทน้ำตาลแป้ง ข้าวขัดสีที่เป็นสีขาวอะเนาะเส้นพวกนี้แนะนำขอให้งดก่อนนะคะแล้วก็เน้นไปในทางโปรตีนเนาะทานโปรตีนให้ถึงให้พอทานไขมันดีให้ถึงให้พอผักใบเขียวทานได้ผลไม้งดไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวร่างกายจะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่าเร่งผลนะเนี่ยจะบอกให้เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาเนาะกว่าที่คนเราจะมาเป็นความเสื่อมใช้ระยะเวลาห้าปีสิบปีบางคนทั้งชีวิตนะคะวันนี้เราค่อยๆฟื้นร่างกายแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วเดี๋ยวร่างกายจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะทำต่อเนื่องส่วนตัวนี้เนี่ย activate ยีนมา ไม่ต่ำกว่าสี่ปีนะแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพียงแต่คนที่เสียสมดุลเยอะต้นทุนเหมือนกับต้นทุนต่ำอะเนาะเราก็ติดลบเราก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าความเข้มข้นความเข้มงวด รวมถึงโดสหรือว่าปริมาณของสารอาหารที่มากกว่าคนที่เสียสมดุลน้อยๆเดี๋ยวใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีในการ activate ยีนเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าทัก inbox เข้ามาเพื่อมาเป็นเพื่อนในกลุ่มกันก่อนได้นะคะ